วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองน้ำใต่เชือกมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
น้ำใส่เชือก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิชยา พรจันทร์ค่ะ
สวัสดีครับผมนายไกรวิทย์ เชื้อบุญมาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟ้าใส ชัยบุตรค่ะ
พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองครับ
พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองค่ะ การทดลองนี้นะคะ เราจะนำแก้วใบหนึ่งนะคะ กับแก้วอีกใบหนึ่งนะคะ มาเทเทน้ำนะคะ โดยที่ทำไม่ให้หกนะคะ อุปกรณ์ของเรามีดังนี้นะคะหนึ่งแก้วพลาสติกสองใบค่ะสองเทปใสสามเชือกสี่น้ำเปล่าห้าสีผสมอาหารหกกรรไกรค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการทำของพวกเรามีดังนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับจัดเชือกให้เป็นขนาดพอดีนะครับประมาณคืบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับนำเทปใสมาติดใส่ ปลายเชือกนะครับให้เข้ากับแก้วนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับเทน้ำใส่แก้วนะครับแล้วก็ใส่สีผสมอาหารนะครับ แล้วก็คนเข้ากันนะครับ นะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับนำเชือกที่เตรียมไว้นะครับจุ่มลงไปในน้ำนะครับให้เปียกทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า มันจะหกหรือไม่นะครับ นะครับ จากการทดลองในวันนี้เราจะได้เห็นว่ามีแรงตึงผิวซึ่งเกิดจากแรงดึงดูดของโมเลกุลซึ่งมีอยู่สองชนิดคือ หนึ่ง แรงยึดติด
แรงยึดติดนะคะ คือแรงที่เกิดจากโมเลกุลชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีความแตกต่างกัน จากการทดลองนี้นะคะ แรงที่มีการแตกต่างกันนะคะ ก็คือน้ำกับเชือกค่ะ
สองนะครับแรงเชื่อมแน่นนะครับ
แรงเชื่อมแน่นคือแรงดึงดูดของโมเลกุลที่มีชนิดที่เหมือนกัน ในการทดลองนี้ก็คือน้ำกับน้ำค่ะ จากการทดลองนี้ การเทน้ำอีกแก้วหนึ่งไปยังอีกแก้วหนึ่ง โดยที่แก้วไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดียวกันหรือไม่ตรงกัน แล้วทำให้น้ำไม่หก เกิดจากโมเลกุลของน้ำควบแน่นไหลตามเป็นแนวไหลตามแนวยาวของเชือกลงไปยังอีกแก้วหนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้น้ำอีกแก้วหนึ่งไปอยู่ในอีกแก้วหนึ่งได้โดยที่น้ำไม่หกค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ